โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผม สิบสี่ เค นะ วันนี้ผมไม่ได้จะมาทำอะไรหรอกนะไม่ได้มาอัดคลิปอะไร แต่จะมา เล่น Clash of Clans นะ ให้ท่านผู้ชมดูว่าว่าว่ามันเล่นยังไงเกมนี้ เอาจริง เกมนี้มันเล่นง่ายนะ จริงๆ ตอนนี้ผมก็เล่นจนถึงบ้านแปดแล้วนะเนี้ย บ้านแปดด้านแปดใกล้ตันละ แต่จริงก็ไม่ตันหรอก นะเหลือพวก แบบปืนปืนใหญ่อะเอ้ยแบบปืนใหญ่แล้วก็มอร์ต้านะนี่ยังไม่อัพ ตอนนี้ป้อมธนูปูนี่ทยอยอัพอยู่ฮะ ตอนนี้เหลืออีกสามชั่วโมงครับนี่ป้อมธนูจะเสร็จ เดี๋ยวผมจะพวกปืนใหญ่ต่อเลยนี่ เนี่ยเนี่ยอัพอัพไม่ตันนะอืม ต่อส่วนทหารตอนนี้ก็ทยอยทยอยครับนี่ ตันหลายตัวละแต่วิ่งหลายตัวเหมือนกันที่ยังไม่ตัน นี่ครับผมนี่มันเนี่ย เนี่ยเรื่อยๆนะเกมเนี้ยตอนนี้เล่นมาได้เดือนหนึ่งแล้วอะตอนเนี้ยนี่ถือว่าไวนะเดือนหนึ่งอะบ้านผมโตไวนะโตไวมาก นี่เลย ส่วนทหารนี่ส่วนใหญ่นี่ผมเล่นเป็นเซตนี้ Bowler Walk นะคือ Bowler ใช้กำลังฟ้านะ ก่อนหน้านี้นี่ผมเล่น เออเปก้าเปก้าล้วนนี่ครับ เนี่ยเปก้าสี่ตัวเปก้าเจ็ดตัวนะ ตีได้สองดาวคือกดเวลากดคือส่วนใหญ่เจอแต่บ้านเก้า คือบ้านแปดคือเจอน้อยอะเออนะ ขนาด อยู่อยู่ทองหนึ่งนะอืม อันนี้ไม่ได้โม้อะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปตีกันเลย บ้านแปดคือเจอกดสิบครั้งเจอสองสามหลังอะส่วนใหญ่บ้านเก้ารัวๆเลย นะเปิดมาก็เจอบ้านเก้าแล้ว เออไม่รู้เกมมันเป็นอะไรอะเออผมก็งงอยู่อะเออ ที่แรกคิดจะลดถ้วยดีกว่าเออแต่แบบเออไปว่าเออไม่ไม่ลดดีกว่าเว้ย เออเว้ยบ้านนี้น่าสนใจว่ะ โดโซแล้วผมน่าจะตีได้หนึ่งดาวอะเพราะบ้านเป็นแบบเดินวนนะ อืมเนี่ยเดี๋ยวจะบุกเข้าไปอะ เอ๊ะจะจะเล่นยังไงวะเนี่ย บ้านอันเนี้ย มาเดี๋ยวเราเล่นดูว่าทองตั้งเจ็ดแสนน้ำม่วงหกแสนน้ำดำสามพัน แต่ไม่ได้ผลนะครับคือผมน้ำดำเต็มแล้ว ทำไงดีวะเนี่ย รู้ละ นี่ Bowler Walk นะ เออเดี๋ยวมันเปิดมันเปิดรูโหว่ให้เข้าไว้โคตรดีเลย ผมชอบไอ้บ้านพวกเนี้ย เนี่ยลงยักษ์ไปเลยตัด อืม เนี่ยปล่อยไปเลยไปเลยไปเลยไป เนี่ยง่ายๆอะเล่นแบบนี้ ดูทรงแล้วถ้าผมน่าจะเดินบนนะเออไม่เป็นไรเออคือคือผมเอา ทรัพยากรนะคือไม่ได้เอาสามดาว คือวันเนี้ยตีวันเก้า เอ้ยเศรษฐานเนี้ยคือเก็บสามดาวบ้านเก้าคือยากมากอะบอกเลย คือตีไม่ได้นะสามดาวคืออย่างน้อยก็สองดาวอะอย่างต่ำอะ เห็นแล้วนานผมเข้าไปละ โอเคนี่ตีตี โอเคเลยเดินไปตีป้อมอีก โอเคค่อยๆอุ้ยตายแน่ฮะ ทหารผมแหละโดนผู้ยิง แช่ไว้ อืม โอ้โหคิงเล่นอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับธรรมชาตินะ ธรรมชาติมันคัดก่อนนะโอ้โหยักษ์ คิงมันเดินอะไรของมันวะเนี่ย โอเคค่อยๆเนี่ยคือผมมาหาตังค์อะ นี่เลย มันกินไว้ผ่าแม่งเลย โอ้ยยักษ์จะตายตายไหมเนี่ยยักษ์กู เนี่ยโอ้คิงนี่สบายเลย เนี่ย พอหมดเลเวลห้าคือยิงแรงนะบ้านแปดคือคือตีแรงมากนะ อืมแถมโหดด้วย โอเคโอ้ยเรียบร้อย คิงตีกับคิง ไปก็ทำให้ตายเลยไม่ไหว ดูทรงแล้วไม่น่าได้บ้านนะ <laughs> ดูละคิดดูละได้หนึ่งดาว คือเป็นเซตตีธรรมดาคือแบบไม่ได้ตีสามดาวอยู่แล้ว อืม นี่เดี๋ยว เฮ้ย quest quest ถึงไหนละโอ้โอเค อีกแปดนาทีอะนี่ เนี่ยอันนี้เซตที่ผมเล่นประจำนะนี่เลยไปกาเจ็ดนะคือโหดมากนะตีวันเก้าสองดาวสบายอะอืมสามดาวก็ยากเหมือนกัน เนี่ยเดี๋ยวจะเล่นไปก้าดีกว่า นี่ไปก้าสี่แล้วกันเซตปอดผมนะ นี่เลยส่วนวอลนี่ใกล้เสร็จละ ไม่ไม่ใช่วอลไม่ใช่วอลภารกิจเออไม่ได้ลงวอลนี่ วอลลงห้าคนนะบ้านแคนผมแคนผมลงห้าคน บ้านเก้าโอ้ยจะเสร็จไหมเนาะ อืมโอเครอรอก่อน เนี่ยตอนนี้ทยอยอัพให้หมดนะอืมคือเล่นไปเรื่อยๆเกมนี้ นี่จะเปิด replay ให้ดูเลยอืมก่อนอันนี้ตอนตี บ้านเก้าไอ้สองแสนไม่รู้ตีบ้านเก้าหรอน่าจะบ้านเก้านะ เนี่ยบ้านเก้าตันด้วยแต่เป็นบ้านล้างอะคือตีง่ายนะนี่เลย เนี่ยผมลงยาดินไหวตรงนี้อืม นี่เลย เนี่ยเปกาตัดพอมดหนึ่งอะ นี่เปก้าอะไรพอมดคือตัดซ้ายขวาถ้าถ้าไม่ทำคือเปก้ามันจะเดินอ้อมไปโน่นนะคือมันจะเดินทั่วบ้านนะคือมันไม่เดินเข้านะ นี่เลยเล่นเรื่อยๆเนี่ยเวลาสามนาทีเอง ถ้าสามนาทีครึ่งนี่ก็ดีนะเกมนี้ถ้าเพิ่มเป็นสามนาทีครึ่ง โอเคไปก้าตีรั้วละเออ ไม่ต้องใช้ระเบิดแล้วไม่ต้องห่วงไปก้ามันตีแรงมากนะดูดิ ประมาณหกเจ็ดทีรั้วแตกนะหกเจ็ดทีนะ เนี่ยปล่อยคิงตามไปฮะอย่าม่วงนะโอ้ย ปล่อยลึกๆนะปล่อยตรงกลางหน่อยฮะ อืม นี่เลยฟาดคุยนะปึ้งก็นัดเดียวจอด เนี่ยโหดมากนะเพก้า ปืบนะ ภาพ นี่ดูวะดู เนี่ยคิงคิงจะตายฮะ <laughs> คิงครึ่งหลอดอีปลายาฮิวเลย ในการใช้กับยาฮิวเนี่ยไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่คือเลือดมันเพิ่มนะแต่มันแบบมันน้อยนะไม่เหมือนพวก พ่อมดหมอเรือยาฮิวใช้คุ้มมาก นี่เลยฮะโอเคตีตี เนี่ยโหดมากอะ อันนี้ไปก้าสี่ตัวหรือเปล่าเอ้ยหรือว่าไปก้าเจ็ดมั้งอืมเนี่ยระเบิด โอ้ใช้ตั้งหกตัว หกตัวกำแพงยังไม่แตกเลยเอ้ยห้าหรือหกวะ เออดูไปไปไป นี่เตะไปก้าแป๊บเดียวเลือดจะหมดหลอดแล้วไปก้าบ้านแปดนะ ไม่ใช่ไปก้าตันนะถ้าไปก้าตันเนี่ยคือตีมันกว่านี้อีกนะ นี่เลยเออเออไปก้าตาย โอ้ย ป้อมธนูลุมยิงสามป้อมเองกว่าจะตายนี่หกเจ็ดวิอ่ะ โหนะไฟก้าอืม นี่เลยคอใส่แคนเป็นเลเวลสี่อ่ะนี่เลย โอเคเดี๋ยวขออ่านก่อนโอ้เหลือคนเดียวเอง เนี่ย โอเคได้ได้ทหารละโอเค เนี่ยเอาขอปลาหินนะแล้วก็ยาแช่ คือโกงกันเซนเนี่ยปลาหินยาแช่คือแบบ ถ้าถ้าอยู่บ้านสิบคือเล่นมันนะบอกเลยปลาหินกับยาแช่เอ้ยยาแช่เออ ยาแช่อะไรล่ะเนี่ย อีกสี่นาทีเดี๋ยวดูอีก replay เรื่องกัน รู้สึกไม่ไม่กี้นี่ไปก้าเจ็ดตัวนะเออถูกละ เออถือว่าไปก้าสี่โอเค เนี่ยเดี๋ยวตีร้อยเปอร์เซ็นต์นี่อันนี้รู้สึกเจอบ้านแปดมั้ง นี่เลยแล้วก็ยังไม่ตันด้วยตีหนุกแน่นอน มันป้อมธนูเนี่ยเร็วหนึ่งอยู่เลย เนี่ยปล่อยยาดินไหวอ่ะนี่ อันนี้ไปก้าเจ็ดเหมือนกันเนี่ยผมเล่นประจำเสร็จเนี่ย เนี่ยตัดซ้ายขวา เดี๋ยวมันแหว่งนะอืม ให้ฐานแบบมันโล่งๆหน่อยฮะ เนี่ยโอ้ยป้อมพอหมดแรงมากป้อม ยิงสามสี่นัดนี่ป้อมธนูแตกนะโคตรโหด เนี่ยเนี่ยไปกล้าไปละ เนี่ยไหมเห็นไหม ถ้าปล่อยแบบลื่นๆคือแบบเละแน่นอนนะคือปล่อยรวดเดียวไฟโอ้ยเดินเวียนเทียนแน่ โอเคเนี่ยไปละบาบาเลียนเฝ้าแขนนะ โหคิดอะไรของมันวะเนี่ยเนี่ยเรียบร้อยไต ไต ไตนะ คิงแตกเนี่ยบาบาเลียนตายอ่ะเนี่ยไปเลย คือเก็บสามดาวง่ายไอ้ไปก้าเจ็ดคือแบบ คือบ้านแปดไม่รอนะจะไปก้าเจ็ดตัวเข้าไปคือเละทุกบ้านนะเออ จัดแบบไหนคือก็ตายอ่ะยกเว้นบ้านเดินวนนะเออต้องแบบใช้เวลาหน่อย เนี่ยดูดิ บ้านบอลก็ตีได้ไปก้า นี่เลยเดี๋ยว replay ที่จบเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูฐานวอลผมนะ โหดมากนะแต่ยังไม่เคยใช้เลยแต่ดูทรงน่าจะกันได้หลายสูตรอยู่อะ เนี่ยโอเคนี่ไปไป นี่คิงถ้าไม่ตายครับตูมบาบาเลียนแตกเรียบนะ กดไลค์ประโยชน์บาบาเลียนนะ อืมเพิ่มเลือดเฉยๆอะเพิ่มบูท คิงแตกนะเรียบร้อย เนี่ยดูไปกล้าโอ้ยป้อมลุมยิงนะสองป้อมโอ้โหเลือดไม่ลดเลยนะ โอ้ยเอ้ยสองตัวดีกว่าเออนี่ดูฝั่งนี้สามตัว เนี่ยดูดูดูอันนี้น่าจะตายอะยังไม่บิดเนี่ยสับไฟปื้อโอ้โห เรียบร้อยอะโหดมากนะดูดิ เหลือเยอะรอบเนี้ยนี่ดูรั้วรั้วเร็วเจ็ดหรือเปล่าวะ เนี่ยสอง รู้สึกตีห้าทีมั้งเออห้าทีนะมันมีสองตัวตีตัวละที ตีห้าทีอะคือโหดมากนะ นี่ไฟเลยครับปึ้งแตก โอ้ยระเบิด เนี่ยบอมดตายอะไปไปไป ไปดิเฮือกเฮือกตาย โอ้ยไปกล้าด้วยดูไปกล้าตัวเองนะมาละ สี่ตัวหรือเปล่ามั้งน่าจะสี่ห้าตัวมั้ง น่าจะสี่แหละเออไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ห้า เนี่ยดูดู ดูเทสลา ไปปึ้งเนี่ยถังน้ำม่วงอะที่ที่ผลิตน้ำม่วงปึ้ง ดูว่าปืนใหญ่ปาก <laughs> เรียบร้อย คือโกงมากนะบอกเลย คือใครแนะนำด้านแปดหรือว่าอยากดันถ้วยแนะนำไปกาไปกาไม่ก็ไปกาขวานก็ได้นะเสร็จนี้ก็ได้ ถ้าอยากดันแบบขึ้นโลม่วงโลเนี้ย เนี่ยโลม่วงเนี่ยโลเนี้ยเห็นไหม เนี่ยคือถ้าผมขึ้นคือผมเล่นได้ถ้าขึ้นโลม่วงคือแต่ยังไม่ขึ้นสักทีเนี่ย นี่เลยสูงสุดแค่พันแปดร้อยยี่สิบหกตัวเอง เนี่ยดูฝั่งมานะโอ้โห นี่ยี่สิบสามสิบแปดสามสิบยี่สิบแปดหกถ้วยยี่สิบถ้วยยี่สิบสี่โอ้โห ถ้วยกูไม่ได้ดันพอดี ดูกูตีสิบแปดถ้วยสิบสี่ถ้วยเจ็ดถ้วยเสียถ้วย สิบห้าเจ็ดถ้วยสิบสี่ สิบเจ็ดถ้วยโอ้ย ไม่แปลกแล้วคือแบบ ฝั่งมันโหดเยอะเออมีแต่บ้านเก้ามาตีอ่ะ อืม บ้านแปดก็มีอะแต่มีน้อยอ่ะส่วนตรงบ้านเก้าตีอ่ะจากตรงนี้คือไม่รอดนะ ทรัพยากรเนี่ยคือยังยังเป็นสายฟาร์มอยู่ผมอ่ะนี่เลยอ่านใกล้เสร็จละ นี่โอเคคิงแล้วสามนาทีไม่เป็นไรเนาะ กดเพชรแล้วกันห้าเพชรไม่เป็นไรเนาะ โอเคเรียบร้อยอะไปดูกัน มารอบที่สองแล้วกัน หาหาบ้านเก่งๆบ้านโหดๆบ้านนี้เอาดีไหมเฮ้ยแต่ทองน้อยสองแสนเอง คือผมตีคือทองต้องสามแสนขึ้นนะถึงผมจะตี โอ้ยบ้านนี้เอาดีไหมเอ้ยน่าสนใจว่ะ โอ้โห เดี๋ยวคิดดูก่อน พุวางลึกนะพุวางวางลึกนะข้างใน โอ้เดี๋ยวตีข้างในดีวะ มีปืนใหญ่คู่ด้วย เออเดี๋ยวบอลเอาไปฝั่งนี้กันนะ อืมโอเคอันนี้เอาดาวหนึ่งก็พอละสามดาวเก็บยากนะ วันเก้า คือเส้นนี้คือตีไม่ได้คือเก็บสามดาววันเก้าคือทำไม่ได้ยังเป็นวันเก้าที่มันลาดบ้านนะอืมตีได้ อันนี้บ้านเก้าโหดอยู่นะดูดิรั้วแข็งเป้งเลย อืมเนี่ย ปล่อยยาฮิวไปก่อนนะ ยาฮิวอะไปอะยาฮิวยาฮิวคือโหดมากอะ เลเวลห้ารู้สึกตันที่เลเวลหกหรือว่าเลเวลแปดมั้งยาฮิวแพทเนี้ย เนี่ย นี่ไปอะไปไป เอาทองเอาทองน้ำม่วงพอโอ้โหปลาหินไปไหนหมดเนี่ยโอ้โหทำไมเหลือตัวเดียวเนี่ย โอ้โห มันทรงพลังจริงๆปืนใหญ่คู่ เรียบร้อย มาเห็นตัวเดียวจะเล่นยังไงเนี่ย เนี่ยไปแล้วกันอืม เนี่ยแป๊บเดียวทองเหลือสี่พันละ กิ่งน่าจะตาย นี่พอละเออหยุดหยุดดีกว่าไหม โอ้โห โอเคแช่พุปลาหินสบายอะ พุอยู่ไกลอะมันน่าจะเดินไปทางนู้นอะเดินยาวเลยนะ เอาพ่อหมดวองไหม เอ้ามันเดินทำไมตรงนี้นึกว่ามันจะเดินไปซ้ายมือ โอเคเรียบร้อยตายตาย รีบ โอเค โอ้มาเห็นทำอะไรดีวะเนี่ย เนี่ยเรียบร้อยได้ดาวหนึ่งก็โอเคละ โอเคนี่เลย อยากปาหิน โอ้ยโดนยิงเฉียวอะ เนี่ยไม่ไม่น่าไม่น่าได้สองดาวนะน่าจะได้ดาวหนึ่งนี่แหละ หรออุ้ยผูผูเรียบร้อยปาหินสบายให้เราเนี่ย เรียบร้อยปาหิน ปาหินสบายแน่นอน โอ้โหรั้ว โอ้ยตายแล้วตายแล้วเอาไงดีเนี่ย มันน่าจะได้ดาวเนอะปาหินมันตีเบาอะถ้าอยู่ตัวเดียวคือทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย โอ้ ทรหดมากเลย ยักษ์ก็น่าจะตายอะของน่าจะตีไม่น่าทัน เนี่ยรั้วแข็งอะรั้วเก้าเลเวลเก้าเลเวลสิบมั้งรั้วเนี่ย โอ้โห ตายตายตายพ่อมดกูเรียบร้อย เรียบร้อยพ่อมด ทำไรไม่ได้เลยปลาหินนะมันเบาเกินนะ คือถ้าอยู่ตัวเดียวมันมีประโยชน์มันก็มีประโยชน์ก็คือมันกระดอนกระดอนสองแต่แบบมันตีเบาอะตัวเนี้ย แล้วอีกสามตัวมันตายไปไหนหมดวะเนี่ยอีกสามตัว โอ้โหเนี่ยได้หนึ่งดาวเอ็กโบได้ไหมน่าจะได้ โอเค อยากได้น้ำดำอะตัวไหนไหมตรงนี้ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ โป๊ะ โอเคได้แค่นี้ได้ร้อยเดียว น้ำดำสองพันโอ้ยทองห้าแสนอะ คือเซนนี่คือเน้นฟาร์มอะเออ คือมันเก็บสามดาวยากนะวันเนี้ยตีวันแก้วได้หนึ่งดาวสองดาวตลอดนะโอเคนี่ภารกิจเกมแคนโอเคเรียบร้อยเสร็จละ มานี่เลยเสร็จนี้สร้างล้อนะเดี๋ยวมาตีให้ดูคลิปหน้านะอืม คลิปหน้าเดี๋ยวมาโชว์ให้ดูว่าแบบมันตียังไงผมเปิด replay ให้ดูแล้ว หลายคนน่าจะเข้าใจบางคนก็ยังไม่เข้าใจเดี๋ยวเปิดเปิดให้ดูแล้วกันคลิปหน้านะ คือสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วคือขอบคุณนะครับที่รับชมนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบาย